โอ้ยตัวเล็ก ปลาจระเข้อะ ไม่ใช่ตัวนี้ดูน่ารัก
วัดไอ้นั่นรถ ออกไปบิณฑบาตรถส้น
ขยับ ขยับเข้ามาก็ได้ตัดขอบอ่ะ
จ้ะรูปหล่อเดินมาเลยลูก เนี่ยเลี้ยวเข้าไปตรงนี้สักการะขอพรได้ทุกองค์เลยจ้า ข้างในมีพระพุทธเจ้าองค์ต้นแบบเข้าไปไหว้ได้นะคะ
อันนี้ก็สูงเท่าพี่นิวนะ
แบงค์อะไรลูก แต่อันนี้เดี๋ยวยายเอาไปทอนเขา เดี๋ยวหนูเอาในนี้ก่อน
ถ่ายรูปให้
นี่หนูได้ฝั่งนี้ค่ะลูกกับ
นี่อันนี้ก็ใช่นี่เลือกได้ ถ้าไม่ถ้าสอง
ก็หกแป๊บ
ถ้าใบเดียว
ถ้าไม่ถูกใจคืนให้เอา